แล้วใครจะเป็นหมอตำแย
ให้หมอทางนี้แหละตาม
ให้ฉันนั่นเหรอ
โอ้ย
โอ้ตาย มาด้วยกันสามคนน่าจะช่วยกัน ไม่เป็นไรพ่อเอ๋ยสมมุติว่าความลำบากของคนสมัยก่อนเนาะแม่เนาะกว่าจะคลอดลูกออกมาได้แม่นี่เปรียบเสมือนยืนอยู่บนเส้นด้าย จะคลอดลูกก็ต้องภาวนาขอให้ลูกรอดปลอดภัย แต่ทุกวันนี้เนี่ยมีหมอมีแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถนะไปคลอดที่โรงพยาบาลได้เลยอ่ะเราจะสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่คลอดพ่อนาคที่บ้านแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ฝ่ายหมอตำแยนะแก่จนงาม
แม่จ๋าแม่จ๋า
กินมากปากเลอะหน้าเลื่อมใส
เร็วๆหน่อยเร็ว
เสียงแม่ร้องคางอยู่ที่กลางบ้านไอ้แกก็รีบโดนพรานนะเหยียบหัวกระไดหยิบเอาขามาก็นึกว่าดุนฟืน
ไปทำคลอดให้ลูกหน่อยพ่อ เร็วๆแม่
รีบไล่คนอื่นนะให้ไปก่อไฟ ยายเองชำนาญนักเรื่องการคลอด
เอาเต็มที่เลยยาย
ไม่เคยลอยให้เด็กรอดกันเลยสักราย
เออ
คิดจะเป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูเจ้าภาพคงรู้นะอยู่แก่ใจ
โอ้พ่อพ่อเตรียมครูมาให้แม่กันแย่หน่อยพ่อ
ดอกไม้ธูปเทียนก็เอามาเหมือนเดิมแต่ค่าครูมันต้องเพิ่มเพราะมันยุคใหม่
ดักช่วงแม่กันแย่สั้น นี่
ถ้าเหรียญสิบยี่สิบก็อย่าไปหยิบมาเอาแบงค์ร้อยดีกว่าอุ้ยมันนับง่ายชื่นใจ
จ้า จ้าจ้าจ้าหนูออกคุณดักนี่สันเอาจ้า
คุณพ่อก็ให้มาไม่น้อยให้มาแบงค์ห้าร้อยตั้งสองใบ
สาม
ขอบคุณจริงๆนะคุณพ่อจ๋าให้ท่านสุขนะอุราร่ำรวยใหญ่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยดูสิคุณพ่อเออ คุณพ่อใจดีนี่แหละเห็นน้ำใจของคุณพ่อว่ารักลูกแค่ไหน
พ่อใจดีมาก แล้วคุณยายล่ะ
คุณยายอยู่ไหนก็ไม่รู้
คุณยายคุณย่า
เออคุณยายแกยังใจเย็นอยู่
ยายมันดักยั่วแม่กันแย่คลาเต้
คุณยายแกยังใจเย็น
เล็กมันรูดเนาะแม่ โอ้
หยิบผ้านะขึ้นมาจัดแจงเปิดขวดกระทิงแดงไหว้ครูใหญ่
เร็วๆหน่อยแม่ เร
คาถาน้ำมนต์ต้องอ่านองค์การเสกองคุรีมารยายเรียนไว้
็ วๆ
ยะโทหังภักขินีนาอาริยายะ
สาธุ
ทาติยาทาโตนะโผมาไวๆองค์พญานกออกบอกกับนกกาน้ำว่าเด็กน้อยขวางทำทำก็ยังไง เสร็จน้ำมนต์รีบคนยาเก็บมาจากป่านะพวกสมุนไพร
อธิษฐานขลังหน่อยนะ
นุ่นใบระกานะยาตีนเป็ดนี่บอระเพ็ดนะเอามาโขกใส่
โอ้
นี่ลูกดีปีนี่ลูกดีเกลือนั่นข้าวเย็นเหนือนี่ข้าวเย็นใต้
อ๋อไม่เสียเหรอ
เอามาให้หมดเลย
เขาไม่เสียวแล้วเขาเย็นเขาปวด
อุ้ยนี่สูตรยายยายเรียนมา
ส่วนยายนะ
หมอหมอเรียนมา
อ๋อจ้า
กระดูกวัวกระดูกวัวบก
เออ
แห้วหมูกระทกกระรกเอามาโขกใส่
ก็ที่ลิเมีย
ทั้งใบกะเพราโหระพาเตรียมมาให้พร้อมพริกกระเทียมหัวหอมข่าก็ตะไคร้
เอาหมูด้วยไหม
แง่งขิงแง่งข่าน้ำปลาดีชูรสแม่ครัวมีนะเอามาไวๆ
เอาแม่ครัวชูรส
ขอน้ำตาลด้วย
เพื่อจู้มากโลพาพี่เจ้งพี่เจ้งที่แม่กรองไปนะ
เสร็จแล้วอย่ารอช้า อ่ะเสร็จแล้วแต่อย่ารอใส่หม้อต้ม
รีบรีบหน่อยแม่หมอ
ช่วยกันกระพือลมให้มันเดือดไวๆเสร็จแล้วทุกสิ่งเททิ้งลงดินไปใครกินแล้วตายยายไม่รับรองเด้
เบาเบาเบาพูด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  อ๋อ ว้าวแม่ยายยายขอครูคืนได้ไหม
อ โอ้ยไม่ได้หรอกยายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเอาเอาช่วยกันจัดแจงเร็วๆแม่จะคลอดแล้วแม่จะคลอดแล้ว
อ๋อ
ใจเย็นๆแม่มึงเอ้ย
อ่ะสนี้ก็มาจะมอบบนเลย เมื่อถึงกำหนดทวนทศมาส
โย
เออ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 เงย้
ชื่อนะ โอ ยชื่อนะแม่เอ้ย
ใจ แม่แทบขาดเสียวกระสาน
เออชื่อกลัวคลังนะแม่
ไอ้นี่มันปวดอะไร
โอ้
แทบจะวายชีวันเออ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 เงย
พ่อมึงเอ้ ย คราวหน้าคราวหลังจะทำฉันอีกนะ
จึงรู้ว่าปวด
ไม่เอาแล้วฉันเข็ดแล้ว
ในครรภ์ของแม่นี
เข็ดแล้
้
ว
เอง เออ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 ้
เรียงเอ้ยแม่เรียงเอ ย
เออเงยแม่พลิกความ
โอ้
พลิกงาย
ย โอ้
ทั้งกลายทั้งเกรง ถ้าหมดลมที่จะเบ่งแม่ต้องวางวายโอ้
โอ้ยช่วยเบ่งหน่อย
โอ้ยเรียงเอ้ยเรียงเอ้ย
เอ้ ยเรียงเอ้ยแม่เอ้ยเกิดกับพ่อเกิดหน่อยค่ะหน่อย
สงครามชีวิตมาเกาะติดร่างกายเออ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 เงย อกแม่จะตายก็เพราะลูกของแม่นี้เอ
คลอดมาเถอะลุงเอ
ง เออ้
ย
เออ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 เอย
อย่าทรมานแม่เลยลูก
เออ เออ
โอ้
เออเออเอ
คลอดมาเป็นชายจะให้หนูบวช
ยามเมื่อไเวลา มา มหาฤกษ์ท้องฟ้าเปิดเลือนลาง สว่าง สวาย จันกระจ่างกลางหาวดาวอำไพ เออเออเออ เทพไทยนาคด้วย ช่วยป้องกัน บรรดาลมระดมให้หัวใจชื่น
ชื่อกันเกล
เย็นระรื่นชัชวาดก็พัดพัน ดังฉุดช้างออกจากป่าพนาวันเออเออเออ
แม่ทรมานแม่นะ
ทารกนั้นเจ้าจึงคลอดโดยปลอด ภัย สีสีตีของช่วยกันโห่ร้องโอยชัย
โอ้ ย ใครโห่เสียงดังขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุเราเลขเราเบอร์นะแม่เนอะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
วันเกิดละ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นาที
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. วันเกิดหน้าคลอดพอดีเลย
โอ้ โอ้บอ
เออ
โอ้มันเด้งเรื่องอย่างนี้
อ่ะอันนี้พ่อหมอมาด้วยกันไหมเนี่ย
โมโมมันเนี่ยมารถ
<laughs> บอกแล้วให้อ่านไลน์กลุ่มไม่รู้จะอ่าน
อ่ะสนิก็บายสไลก็บะเกะตีฉลองก็บะฉลองแต่อ่ะในกระบานเฮาเออนี่เอิ้นบันจองใดมาจองกรอยตีเนอแมเนอจองประมาณน้องก็คอยบาทที่ว่าอ้อยโกนอ้อยเจ้าเฮาปลึง
ครับ ครับ ครับ
อ่ะสนิก็ตั้งจัดเนอแมเนอช่วยเสรช่วยเฮาเมียนก็เมียนปากกาก็ช่วยจำเนียสบะ บาทก็สนิก็ต้องโจพิธีเฮาปลึงเลยบาทกัด
อย่านิ่มมองเนอเนอจองเทือนติดบานเมียบานหกร้อยนะ
กัดใจตุเปียกนาล